สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะมาพอกัน อีกแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะวางเว้นจากการทำคลิปนะคะเนื่องจากว่าบ่ไหวอีหลีพี่น้อง <laughs> บ่ไหวแห้งนะคะบ่ไหวแห้งแต่ว่ามื้อนี้ไหวแล้วนะคะมื้อนี้ไหวแล้วอืม มื้อนี้รู้สึกว่าจะอาการดีขึ้นนะคะหลังจากที่ไปออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายครบหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะอืม <coughs> ก็เลยเฮ็ดให้สุขภาพจังไดล่ะซึ่งมันสดชื่นขึ้นนะคะออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็มานั่งเว้าน้ำพี่น้ำน้องนะคะ อ้าวพี่น้องเป็นจังใดแน่นะคะบ่ได้เจอกันบ่ได้เบิ่งกันเลยบ่ <laughs> นะคะเออกับช่องผู้เฒ่าเว้าหลายนะคะกับเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายนะคะรักแท้แค่สามครั้งนะคะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปตามหลังเล็กน้อยนะคะอ่าทั้งสามคนนะคะทั้งหาคนบ่เป็นสามคนนะคะมื้อนี้เขาเจ้าสิพาพี่น้องลงทงนะคะลงทงไปหาขุดแมงจูจีหาขุดแมงจูจีนะคะ ไปหาขุดแมง จิโปมนะคะ ทางชนบทนะคะพี่น้องถ้าเป็น ฤดูแล้งนะคะหรือว่าฤดูแล้งหรือว่าอ่าฝนกำลังสิมาประมาณนี้นะฝนตกอ่าจักแล้งแล้วก็ฝนตกจักเทื่อนึงหรือว่าสองเทื่อจังสิเนาะขุยขุยจิโปมนะพี่น้องหรือว่าขุยจิรอนนะคะมันก็สิควัดขุยนะคะเอ่อประมาณเดือนหกนะคะเดือนหกนี่ บ่ทันได้เฮ็ดนาสมัยแต่ก่อนนะคะเดือนหกเฮ็ดนากับประมาณเดือนแปดนะคะถ้าแปดสองหนกับหนที่สองนั่นแหละปีนั้นฝนบ่ดีนะคะอันผู้เฒ่าเพิ่นว่า อ่า ปีนั้นนะคะเดือนหกฝนตกลงมาสองครั้งเฮ็ดให้อันจิรอน้อยมันอ่อนนะคะมันขวดหู อืมขอโทษเลยพี่น้อง ก็ไม่อีหยังนะคะ อืมขนจากแมท <laughs> เข้าปากคุณยาย อืมนะคะใช้ออกไปข้างนอกต้องได้ใส่แมทนะคะมื้อนี้อืม เดือนหกนะคะมันสิจังใดล่ะ มันสิจิรอมันสิออกมันสิควัดคุยนะคะเป็นคุยน้อยๆน้อยยังน้อยได้โตมันก็ยังน้อยอยู่นะคะยังโตบ่ใหญ่แต่ว่าการหาอยู่หากินมันหยุดยั้งบ่ได้นะคะหน่อไม้ก็เริ่มออกนะคะหน่อไม้ก็เริ่มป่งเป็นตาน้อยแล้วนะคะเป็นตาเป็นตาออกตาตามห้วยเนาะตามห้วยตามหยังไปคั่วกบก็ได้นะคะก็พ่อได้ไปเฮ็ดหยังอ่าไปขุดจิรอไปขุดจุจีนะคะก็พ่อได้แต่ว่าก่อนอื่นสิไปกับเด็กน้อยสามเด็กน้อยหาตัวอันนี้ถามพี่ถามน้องซะก่อนนะคะมื้อนี้พี่น้องไปเลือกตั้งกันหรือยังนะคะไปเลือกตั้งกันหรือยังอืมอบจนะคะเลือกทั้งนายกเลือกทั้งสมาชิกอ่าอ่า ยังก่อนเลือกทั้งอบจนะคะก็คืออ่าเลือกอบจแล้วก็ยังสิมาเลือกอบตนะคะบัดทีนี้เนาะอืมเขตกว้างเขตเขตจะมาแคบลงนะคะอบจก็คือสมาชิกสภาจังหวัดนะคะอ่าและก็และก็เลือกนายกนะคะเลือกนายกอันอบจและก็สิมาเลือกนายกอบตนะคะอืมและก็เลือกอ่าสมาชิกอ่าอบตนะคะเลือกสมาชิกสอ่าสทโอ้มันมีหลายอันนะคะพี่น้องอืมมันมีหลายอย่างนะคะโอ้ยพี่น้องนะอืมแมทแมทมันใส่แล้วเทื่อนึงนะคะมันเป็นแมทมันเป็นแมทผ้าเอ้ยมันเป็นแมทอันอันนั้นนะพี่น้องมันก็เลยเป็นขนใส่รอบนึงเขาเจ้าให้ทิมนะคะแต่ว่าเผอิญนะคะ <laughs> คุณย่ามีแมทอันเดียวบ่ได้ไปซื้อนะคะใส่มือตอนลงไปเลือกอ่าสจนะคะก็เลยเอาว่าใส่ไปออกกำลังกาย <laughs> มันก็เข้าปากว่าไปที่นี้มันเป็นขนนะคะอืมปีนข้างนั้นปีนข้างนี้ <laughs> ประหยัดอืมพี่น้องอย่าลืมเดินนะคะออกไปข้างนอกนี่พี่น้องต้องใส่แมสนะคะพี่น้องต้องใส่เจลล้างมือถ้าบ่มีเจลล้างมือกับสบู่นะคะสบู่นี่ติดไว้เลยนะคะติดกระเป๋าก้อนน้อยๆนี่เพิ่นบ่ต้องเอาหลายนะคะเอาซ้ำก้อนห่อนนี่แหละนะคะเอาไปไว้ล้างมือเฉพาะเฮาถ้าสิให้พี่น้องพกสบู่เป็นสบู่เหลวมันอาจจะยากนะคะลำบากเนาะอืมเอาเป็นว่าเอาเป็นสบู่ก้อนก็แล้วกันนะคะเอาไว้ล้างมือนะคะเวลาเฮากินข้าวและก็เวลาเฮาอ่าไปไปในที่สาธารณะนะคะที่คนหลายนะคะพี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะคะใส่แมสนะคะอ่าถ้าผู้ใดมีแมสผ้าก็แห้งคักนะคะพี่น้องยองยองยองนองน้ำน้ำจังหน่อยแล้วก็บีบให้มันมันมาแล้วก็มาติดมามาปิดนะคะอืมถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็บ่ต้องไปนะคะบ่ต้องไปถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้นะคะโดยเฉพาะแล้วนะคะซุ่มโดยสารรถตู้นะคะอ่าขี่รถตู้หรือว่ารถโดยสารต่างๆนี่พี่น้องนะคะก็ต้องปลอดภัยเจ้าของไว้ก่อนนะคะสวมหมวกแล้วก็อ่ามีแมสปิดแล้วก็เอาเพราะว่ามิดชิดนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าการเฮาโดยสารโดยสารไปกับอ่ารถบ่หรือว่าเฮาสิไปในแบบโรงพยาบาลนะคะไปโรงพยาบาลหรือว่าเฮาสิไปแบบคือสถานที่ราชการนะคะมันจำเป็นนะคะพี่น้องต้องได้พบปะกับผู้คนจังซี่เนาะนะคะเฮาก็ป้องกันตัวของเฮาแล้วก็อย่าพยายามอย่าพยายามไปเตะไปซูนไปจับไปบายกันนะคะอยู่ห่างๆกันไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้นะคะโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะมันเข้ามาอีกแล้วนะคะรอบนี้เขาจะว่าหลายนะคะพี่น้องยอดจังหวัดสมุทรสาครนะคะตอนนี้นะคะทะลุถึงหกร้อย หกร้อยกว่าเลยเด้อพี่น้องนะคะป้าโตบกี่หมื่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นอย่างที่แบบหลายแรงนะคะมันเป็นแต่ย่านแต่ว่าเขาก็ป้องกันได้นะคะก็คือหยังล่ะบ่ไปในที่ชุมชนนะคะถ้าบ่จำเป็นนะคะอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮานี่ล่ะเนาะอืมหากินน้ำโคกน้ำปลาบ่เป็นหยังนะคะพี่น้องเนาะอยู่แบบคุณย่าเนี่ยบ่เป็นอีหยังเพราะคุณย่าบ่ไปใส่อยู่แล้วปกติก็เลี้ยงตั้งแต่หลานนะคะอืมขายของอยู่หน้าบ้านแล้วก็เลี้ยงหลานมาทนานไปออกกำลังกายนะคะหน้าที่ของผู้เฒ่าเขาจะว่าผู้เฒ่ามันบ่มีเวียกอืมมีนะคะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นหยัง <laughs> มื้อนี้น้ำบ่มานะคะพี่น้อง อืมเข้าปากคักแน่อยู่เนี่ย อืมมื้อนี้นะคะ มื้อนี้น้ำบ่มาถ้วยบ่ล้างก็เลยบ่มีงานนะคะเลยมานั่งเว้านั่งจากกับพี่กับน้องอ้าวมื้อนี้นะคะอ่าสิพาพี่น้องลงทุ่งนะคะหลังจากที่ฝนตกมาแล้วนะคะขุยจิโลขุยจิโปมขุยจุจีนะคะหรือว่าอ่าพวกเอ่อแมงแข้งจักจั่นพวกอีหยังล่ะพวกอ่า หน่อไม้นะคะมันก็เริ่มออกเด้พี่น้องย่ำเช้ามานะคะสีหาเอ้ยน้องไพ่ของไพ่กระตาต้องแต้งต้องแต้งถือเสียมตามหลังกันลงไปเลยนะคะพี่น้องเริ่มตั้งแต่ลงทงลงไปปุ๊บนะคะหน้าให้แลกกับแม่นได้แล้วนะคะขุยจิโรบ่ได้ยากนะคะขุยจุจีบ่แม่นหาตั้งแต่เล็กน้อยหาคนอันนี้เด้พี่น้องเมิดบ้านเขาเจ้าก็หาคือกันนะคะแต่ว่ามันก็หลายเนาะมันก็หลายแต่ความเป็นเล็กน้อยนี่ ถ้าแม่นอันเพิ่นไปนำกันนะคะสาวเอื้อยเพิ่นจะมีเสียงมาว่าสาวเอื้อยสาวกลางนะคะสาวน้องเนี่ยเป็นผู้ถือของนะคะบ่าวเพชรมณีบ่าวเลิศมงคลนะคะอันนี้เพิ่นก็ทั้งเสียมทั้งของไผมันนะคะเพราะว่าซุ่มผู้ใหญ่เขาเจ้าสิคัดของเด้นะคะแต่ว่า หน้าที่ของสาวน้องนะคะก็คือหน้าที่เพิ่นนี่ต้อง เอาลำฝรั่งนะพี่น้องพี่น้องหูจักลำฝรั่งบ่ต้นฝรั่งนะต้นฝรั่งอ่าที่เป็นเป็นหญ้านะเขาเจ้าเอิ้นว่าอ่าหญ้าสาบเสือเนาะนะคะภาษากลางนะคะอันนั้นนะมีสรรพคุณก็คือเอามาใส่แผลเฮานี่นะคะยี่ยี่ใส่แผลเฮานี่เฮ็ดให้เลือดหยุดไหลนะคะเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี่นะคะอัน อันอันยังก็แหนงไผ่บาดมือคุณยาก็เอาใส่กะหายคือกันนะคะอันนี้เพิ่นก็ไปหักนะคะหักแล้วก็เสียบไว้นะคะพี่น้องไปเสียบกองขี้ข้วยนะไว้นะคะเพราะว่าเสียบไว้ให้ซุ่มเอื้อยนะคะซุ่มเอื้อยซุ่มอ้ายนี่ได้หยังล่ะได้อันได้มาขุดที่หลังนะคะเออมาเพิ่นมีหน้าที่นะคะมีหน้าที่อันไปเสียบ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 ไว้ไปจองประมาณนั้นนะหญ้าฝรั่งมันหลายนะคะต้นฝรั่งมันหลายเด้มันก็หักเอาเป็นกำบ่ละพี่น้องเพิ่นเสียบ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 ต้นนั่นต้นนั่นต้นนั่นไว้นะคะเออเออเสียไว้เป็นกองเป็นกองเป็นกองไว้ซุ่มเอื้อยซุ่มอ้ายก็รอขุดไปอย่างสบายใจนะคะอีกซุ่มอื่นนะคะซุ่มอื่นเข้าเจ้าก็บ่ได้เสียบนะคะเพราะว่าเข้าเจ้าก็บ่ค่อยจังไรคือซุ่มนี้นะ <laughs> เจ้าก็ขุดไปตามเข้าเจ้ามันก็หลายที่จริงมันก็หลายอยู่นะคะแต่ว่ามันอยากเสียบซื่อๆ <laughs> ขุดไปนะคะมือนั่นเผอิญนะคะพี่น้อง เกือบนะคะเกือบยังล่ะเกือบสามไอ้น้องอันนี้นะคะอ่าบ่ได้มีชีวิตรอดเป็นได้หยังขุดนะคะเพิ่นก็ว่าอันผู้น้องว่าเอื้อยว่าซั่นฮู้อันนี้เกี้ยงๆอ่าฮู้อันนี้เกี้ยงๆอันจะมาเบิ่งข่อยว่าแม่นฮู้เขียดบ่ฮู้เขียดก็ฮู้กบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอันสาวอันสาวน้องนะคะไปไปซองฮู้เด้เพิ่นสิไปแย่แม่นบ่พี่น้องแย่ฮู้นะคะ แย่ลงไปนะผู้เอื้อยก็มาเอื้อยมาเบิ่งว่าซั่นเออสามเอื้อยน้องก็พากันไปลุ่มฮู้อันนั้นพี่น้องฮู้เป็นเป็นฮู้เกี้ยงๆนะคะฮู้เกี้ยงๆเอาไม้ไปแย่มันบัดทีนี้เออเอาไปไม้ไปแย่ฮู้เกี้ยงๆอันนั้นนะคะ เดี๋ยวจังว่าบุญพี่น้องเอ้ยนะคะ อันงูนะคะ งูเห่า มันออกมาเลยนะคะ พี่น้องมันสวนใหม่ออกมาเลยนะคะ อืมเหลืออยู่แค่ประมาณนี้ล่ะ บ่อันบ่ถึงบ่ถึงหนานะคะ โอ้ยอันเล็กน้อยอันสามตัวนี่ก็แตก ออกไผออกมันนะคะ <laughs> มันออกมามันจังสิดีแต่มันบ่เป่าแต่ว่าถ้ามันเป่านี่ ตานี่บอดเลยได้พี่น้องนะคะ งูเห่านะคะ แล้วก็มันมันกัดนี่นะคะ ถึงมันสิบ่กัดถึงมันเป่าพิษใส่ถึกตานี่ตาบอดเลยเด้นะคะ โอ้ยอันสามคนเอ้ยน้องไปหนีบ่จักทีมนะคะอันจักของก็จักอยู่ใสนะคะพี่น้องเสียมก็บ่เห็นของก็บ่เห็นนะคะ งูก็บ่เห็นคือกันเนี่ยมันไปใสนี่ก็เสียงก็บ่ได้เป็นเสียงนั่นก็แล่นว่าซั่น <laughs> ตกใจตื่นนะคะ อืม บัดที่นี่นะคะบ่าวสองบ่าวได้ยินเสียงซุ่มนี่สูเป็นอีหยังว่าซั่นเล็กน้อยสามโตวนั่นอันบ่าวเพชรมันนี่เอิ้นแต่อันงูเพิ่นว่าอัน งูอันจงอางเพิ่นว่าที่จริงมันงูเห่านะพี่น้องเพิ่นว่างูจงอาง งูจงอางว่าซั่นมาเบิ่งเด้ไอ้เพชรไอ้เพชรมาเบิ่งว่าซั่นบ่าวเพชรเป็นนี่บ่าวเพชรมันนี่เป็นเป็นพระเอกนะคะโว้ย อุ้ยพุ่นน่ะกูนี่เป็นคนแข็งแรงสู้บ่ต้องย่านเล็กน้อยว่าซั่นเดี๋ยวกูจัดการเองว่าซั่นหานะคะพี่น้องหางูเผอิญมันแดดมันกำลังออกจังซี่นะแบบงูมันเข้าไปไปอยู่แล้วมันออกมามันก็เลยมานอนนะคะ งูพิษเนี่ยมันจะไปบ่เร็วเด้พี่น้องนะคะ มันบ่คืองูอันนั้นนะคะ งูพิษมันจะไปบ่เร็ว มันก็ออกมานอนนะคะ อยู่ในคันนานะคะ เออบ่าวเพชรมันนี่บ่ได้เว้าหลายความนะคะ พี่น้อง หอนเสียมนะคะ ปึ๊กใส่เลยนะคะ ตีไปถืออันสันหลังมันนะคะ มันเศร้าขึ้นเด้พี่น้องนะคะ พี่น้องเวลาตีงูพี่น้องอย่าไปตีให้มันหลังให้ตีหลังมันเด้อนะคะ เพราะว่าตีหลังมันนี่มันมันบ่ตายนะคะ มันสิกระโดดใส่เลยนะคะอ่าถ้าตีให้ตีอยู่หัวมันนะคะ ตีงูสันหลังหักนี่มันเป็นพิษเป็นภัยเด้พี่น้องเนาะค่ะ หลังจากที่พักกัน ตีงูเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากนั่นนะคะ ก็เลยพากัน ไปหาไปลงห้วยบัดทีนี้ห้วยนะคะ ไปหาไปหยังหาหยังแหละไปหาหน่อไม้นะคะ ไปหา อันเข้าเจ้าเอิ้นหยังเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าเจ้าเอิ้นอันตาเต้านะคะ ตาเต้าหน่อไม้นะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่นะคะ หน่อไม้ที่มันออกใหม่น่ะมันจะออกอ่ามันจะเป็นล่ำมันเป็นบ่มันจะอยู่ในเหงามันนะอ้อมๆมันจะมีตาน้อยๆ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 นะคะ ตาน้อยตาใหญ่แล้วแต่นะคะ ถ้าแม่นเฮาอันอ่าถ้าเฮาเห็นตาน้อยๆทั้งเทิงจังซี่เฮาสิเอาเสียมน่ะขุดลงไปนะคะทางล่างมันจะเป็นตาขาวนะคะ ที่เป็นนอใหญ่เด้อบัดที่นี่อยู่ทางล่างนะคะอ่าอยู่ทางเทิงนี่มันจะเป็นตาน้อยๆเขียวๆแล้วเขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้ตาเขียวนะคะ แต่ว่าอ่าทางเทิงตาเขียวนี่มันจะมีตา นอนนอขาวนะคะ อยู่ทั้งอยู่ทั้งทั้งใต้นั่นขุดเอาดูอุ้ยนะคะพี่น้องมีแต่นอขาวๆนะคะ ตาเขียวบ่เอาดอก ก็พากันลงห้วยนะคะ ลงห้วยไปขึ้นกอหน่อไม้แหนงหน่อไม้ผู้อันผู้อัน อันผู้อันเอื้อยก็ขึ้นนะคะเออผู้เอื้อยก็ขึ้นผู้อ้ายก็ขึ้นนะคะผู้ใดขึ้นได้ก็ขึ้นนะคะพี่น้องขึ้นไปเอาแหนงมันหนึ่งสินะ แล้วก็ผู้ใดขึ้นบ่ได้ก็พากันคั่วกบนะคะเลาะน้ำมูอันอ่าอยู่ในโกนห้วยนะเพราะว่าห้วยมันก็บ่มีน้ำนะคะแต่ว่ามันก็พอดีซุ่มๆจังซี่นะก็มันมีกบเบ้าเด้พี่น้อง <coughs> กบเบ้าที่มันเข่ามันเข่าง่ายนะนะคะมันจำศีลนั่น ก็พากันไปเอานะคะไปเอาไปคั่วเอากบกบก็ได้นะคะพี่น้องบาทที่นี่นะคะผู้ขึ้นไปทั้งก่อหน่อไม้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องลงบ่ได้บาทนี้ โอ้ยนะคะเออบัดนี้มันลงมาขึ้นก่อหน่อไม้อัน ก่อหน่อไม้อันสังไผ่ที่มันเป็นน้ำหนามนั่น นะคะน้ำหนามที่บ้องมันใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องเวลาขึ้นเนี่ยมันจะมีทางขึ้นสบายนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาบอกว่าอันขึ้นเอาแหนงนี่แหละค่ะเอาแหนงนี่นะเอาแหนงนี่นะคะบัดพ่อเวลาลงมันลงบ่ได้นะคะพี่น้อง โอ้ยนะคะเป็นอีหยังที่อ่าเฮ็ดให้ลำบากมากมายนะคะเออไห้อยู่ทั้งกอดไม้พี่น้องมันลงมาบ่ได้นะ เออผู้อันผู้บ่าวอันเลิศมงคลนะมันฉลาดอีหลีเด้อันตัวดำๆพี่น้องตัวดำๆนะคะบ่าวเลิศมงคลลืมอันลืมบรรยายสรรพคุณให้ฟังนะคะ รูปลักษณ์ลักษณะเพิ่นนะคะบ่าวเลิศมงคลนี่อ่าตัวดำๆอ้วนๆนะคะเตี้ยๆนะคะเออย่างเนี่ยอุ้ยหันมิงคิงมิงคิงดากสีงอๆคือปลัดตือคือเห็นอยู่บ่พี่น้องพี่น้องก็เห็นบ่อัน อันหนังอัน หนังตะลุงเนี่ยก็จะเอิ้นว่าปลัดตือนะประมาณนั้นนะคะตอนยังน้อยนะคะดำๆอ้วนๆนะคะเออดากแง่นๆมันก็ไปหาไม้เอ็นไม้นะพี่น้องมามาไม้ไม้ที่มันเป็นคอเป็นคอเป็นคอไม้ไผ่ใหญ่ๆนะนะคะแล้วก็ไปแมะใส่แล้วก็ให้เอื้อยลงมาให้อ้ายลงมานะคะบ่มีปัญญาลงมาพี่น้องโอ้ยถ้าบ่ได้เลิศมงคล สาวเอื้อยก็คือสิข้างเทิงๆก่อหน่อไม้เฒ่าอยู่ก่อหน่อไม้พุ่นละพี่น้องป่านนี้ลงมาบ่ได้ดอกนะคะ <laughs> ลงมาทางใต้บัดที่นี่พี่น้องโอ้ยสิขึ้นไปหาทางเทิงให้มันยากพี่น้องเอ้ยอยู่ทางใต้นะคะตอนมันหน่อไม้เนี่ยตุปุติปินะคะมันสิเป็น <coughs> ขออนุญาตนะคะ ไอเข้ามาอีกแล้ว มันสิเป็นยอดเห็นยอดปิลี่ขาวๆนะพี่น้องขุดไปเนี่ยอุ้ยหน่อมันดำๆหน่อมันขาวๆทอยจัง พี่เนาะทอยจังพี่นะคะเออจังสีมันน้อยโพดนะคะ พากันขุดเอาหน่อไม้นะคะขุดเอาหน่อไม้แล้วเรียบร้อยแล้วบาดที่นี่เต็มตานะคะ กบก็คั่วเอาได้มักห้อยกับกี้ก็เอานะคะอยู่ท้องห้วย อันไหนเป็นแนวอยู่แนวกินเอาหมดนะคะพี่น้องบ่ได้ให้เหลือนะคะเอาหมดทุกอันทุกอย่างนะคะเล็กน้อยบวงนี่เต็มของเต็มตาพากันกลับมานะคะ กลับมาแล้วก็ฟ้าวมาได้บัดที่นี่แต่งตัวได้อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะกินข้าวแล้วก็ฟ้าวพากันไปโรงเรียนนะคะเฮ็ดหนังสือนี่เก่งหมดนะคะทั้งหาอ่าทั้งหาไอ้น้องนี่เก่งหมดนะคะ บาดที่นี่เข้าสู่วัยจะเจริญเติบโตอืมเป็นบ่าวเป็นสาวซิกลิกนะคะไปเฮียนหนังสือแล้วบาดเนี่ย เฮียนหนังสือบ่าวเพชรมณีนี่ขี้ค้านนะคะขี้ค้านไปโรงเรียน อืมขี้ค้านไปโรงเรียนเฮ็ดจังไดไปตีมวยนะคะบัดนี้เออฮอดหน้าฮอดหน้าอันเอาบุญมากเขาเจ้าสิมีการเปรียบมวยแม่นบ่นะคะมันจะมีเวทีมวยเขาจะมักมักพี่น้องมักในการไปตีมวยนั่นนะคะ <coughs> ผู้ชายนะคะเป็นหยังที่มักนะคะสมัยน่ะอืมไปแท้แหละไปตีมวยจักได้บ่ได้นะคะจักตีได้บ่ได้จักเป็นบ่เป็นนะคะไปตีมวยไปซกล่มซกแรง <laughs> บ่าวเพชรมันนี่ไปตีมวยอันซุ่มอันน้องนะคะกลับไปเป็นกองเชียร์ตัวบาทที่นี่บ่าวเลิศมงคลนะคะไปเป็นพี่เลี้ยงนะคะสมัยนั้นเนาะ พี่เลี้ยงเพิ่นสิไปนวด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 ประมาณนี้นะแล้วก็ให้น้ำอันซุ่มน้องเย่เย่เย่ว่าจะมาเป็นกองเชียร์นะคะ <coughs> ก็เลยว่าที่แรก <coughs> เพชรเพชรว่าซั่น ไหวบ่มึง คุยกัน อุ้ยว่าซั่น มึงบ่จักบ่กูเลยมันอุ้ยกูเลยมันแซมกูเลยแอบซกล้มซกแรงอยู่ว่าซั่นซูบ่ฮู้อืม <laughs> สมัยนั้นเงินเดิมพันนะคะข้างละบ่ได้หน่อยปานใดเด้พี่น้องข้างละสองร้อย สองร้อยเป็นเงินที่หลายนะคะเหมือนก็เฮือนก็ซ่านนะคะเอาไปเดิมพันเพิ่นนะคะเออก็นึกว่าเพิ่นสิแบบโอ้เพิ่นเป็นเพิ่นรูปร่างเพิ่นใหญ่เด้แม่นบ่อันบัดที่นี้พ่อขึ้นเวทีปั๊บเพิ่นกะเขาเจ้ากะกดให้ขามเสือกเนาะเพิ่นก็บ่ยอมเอ้ยอันอันหยังก็ดึงเสือกให้เพิ่นอันรอดเพิ่นก็บ่ยอมรอดเด้บ่าวเพชรมณีนะคะเออเพิ่นก็ขามจุดนะคะขามเสือกนะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นคันเป็นคันเพิ่นก็ขามนะคะขามเสือกจุดขามไปเลยมา ระฆังตีแป้งก่อนสิตีแป้งนะคะเขาเจ้าก็ให้มากอดกันซะก่อนเนาะหมอนั่นมันก็เลยว่าอ้ายอ้ายเฮ็ดเล่นๆเอาเด้อว่าซั่นผมนะมาแทนเขาซื่อๆว่าซั่นจำเป็นผมบ่ได้ซ้อมอ้ายสิเฮ็ดแฮงเด้อเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นแบบว่าเด็ดฮุบ เอ็ดอีหยังแล้วเพิ่นเลย <laughs> มันมันแบบหน้าตาเอาจริงเอาจังจังซี่นะอืมสาวเอ้ยสาวกลางสาวน้องนี่ก็คิดว่านะคะบ่าวอันเลิศมงคลจังใดกันมวยกูชนะแน่นอนเงินสองร้อยอันลักกันไม่ตู้มาเนี่ยต้องได้คืนว่าซั่นต้องได้คืนอีกสองร้อยนะคะ อืมระฆังยกแรกแล้วก็เต้งนะคะชกได้ว่าซั่นกรรมการบางอีแหอีแหเขาเจ้าแก่เป่ากันแก่มวยนี่พี่น้องสมัยแต่ก่อนนะคะเป่าแก่มวยโอ้ยนะคะจักว่าเป็นจังใดพี่น้อง คู่ต่อสู้นะคะจำได้ฝ่ายแดงกับฝ่ายแดงนะคะ อันหมอนั่นนะคะมันก็เข้ามา มันก็เตะรถนะคะบาทแรกนะคะอืม เตะบาทแรกนี่บ่ทันได้บ่ทันได้อีหยังได้พี่น้องนะคะจักถืกหรือบ่ถืกนะคะสมัยนั้นมันบ่มีกล้องเนาะ เพิ่นก็ลงไปแอ้งแม่งแล้วก็มื่นตายาบยาบ <laughs> ผู้น้องก็ผู้น้องก็บ่เอาฮอดกระเป๋านะคะเบาเลิศมงคลสาวเอื้อยสาวกลางสาวน้องพาสูเมื่อว่าซั่นกูอยากอายบักเพชร <laughs> พากันย่างลัดทงมาเงินก็เสียสองร้อยเมื่อหดสิแก่ตูจังได้บัดนี้บ่าวเพชรมานี่แล่นตำลังสู้ทากูแล้ว แล่นตำลังน้องตึงลึงตึงลึงฮิมันน่ะบ่าวอันบ่าวอันเลิศมงคลอายครูอายคนว่าซั่นไปตีมวยอีหยังก็อันบ่ได้อันเขาเจ้าว่าท่านได้เตะอีหยังเขาเจ้าสุยขนุยล้มมันซื่อว่าซั่นผ่านข้างมันก็ตายแล้ว อายกูอายกูบ่ได้เอิ้นว่ามึงเป็นพี่เป็นน้องกูเด้อว่าซั่นเพิ่นเพิ่นนะคะเออเพิ่นเถียงกันว่าทางมันเสียดายเงินสองร้อยอุ้ยกลับมาฮอดบ้าน มีดมีนะคะซีส้มบ่ปากบ่ตีงเป็นอีหยังล่ะเพราะว่าหยังล่ะเพราะว่าย่านแม่ตู้แล้วหาเงินแล้วพอนะคะเงินสมัยนั้นหายากนะคะพี่น้องพอตู้แล้วก็ต้องไปแต่งแก้อืม พอตู้แล้วเป็นหมอสู่ขวัญนำนะคะ เราสิเป็นหมอสู่ขวัญนำแล้วเป็นทั้งคู่เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้งหยังล่ะหมอสู่ขวัญแล้วก็เป็นนะคะโอ้ยจะแม่นเราควบหลายตำแหน่งได้ห้อยแล้วก็เป็นนะคะ เออบัดที่นี่แล้วก็เก็บเทละบาทสองบาทเนาะพี่น้องเขาเจ้าใส่ค่ายมาจังซี่นะแล้วก็ร่วมไว้อันผู้หลานแบบว่ากันมาแคะเอาอันอันมาพาเอากระปุกไม้ไผ่เล่านะคะนับแล้วได้สองร้อยเอาไปเดิมพันอ้ายนะคะ จักสิไปหาอันบังอันไม้ไผ่อยู่ใส่มาแทนเล่านะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะสิมาเว้าเรื่องหยังล่ะสิมาเว้าเรื่องอ่ากระบังไม้ไผ่กระบังเงินพ่อตู้นะคะหลังจากที่ความแตกแล้วนะคะพ่อตู้แล้วสิเฮ็ดจังไดนะคะกับกระบังไม้ไผ่ของเรานะคะและก็เล็กน้อยพวกนี้สิถืออ่าหยังล่ะสิถือลงโทษสถานใดนะคะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะเอาคลิปนี้เอาส่ำนี้นะคะพี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายเด้อนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะออกกำลังกายนะคะสามสิบนาทีนะคะต่อวันอ่าหรือว่าหาได้อีดีนะคะคือคุณย่ามื้อนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะหนึ่งชั่วโมงและก็อย่าลืมนะคะพี่น้อง อ่าเวลาไปใส่มาใส่แมทนะคะอย่าลืมเด้อแล้วก็อ่าอยู่บ่บ่ไปสัมผัสกับอ่าคนในหมู่มากนะคะตลาดนัดตลาดนี่ก็บ่ต้องบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปนะคะเด้ออืมอ่านี่ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะคะอากาศหนาวนะคะอย่าลืมใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะยามหลับยามนอนคือการใส่เสื้อหนาๆใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาวนะคะลูกหลานคือกันนะคะผู้ใดมันบ่มักห่มผ้าก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่ส่งขายาวให้มันเด้อใส่หมวกใส่วอร์มผู้เฒ่าคือกันดูแลกันนะคะมื้อนี้กลับสก่อนเด้อพ่อสำนีเนาะนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีจ้า บ๊ายบาย